สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะ พบกับอีสานบ้านเฮาตามเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาประจำนะครับ ที่สาขาเราวิ่งเนาะนะครับ ผมก็วิ่งนะครับ สาขาไทยสิรินะครับผม อันนี้อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเนาะนะครับ ใครที่ทำงานอะไรแบบนี้นะฮะ FC นี่เลยนะครับ อากาศนะครับ ตอนเช้าแดดกำลังร้อนๆนะครับ นี่นะครับที่จะมาตอนเช้านะฮะ วันนี้นะครับ FC นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะไปสาขาไหนนะครับ ก็จะอัปเดตให้ FC นะฮะ ได้เห็นนะครับว่าเราจะไปไหนนะครับ ทำอะไรนะฮะ ทำตรงไหนบ้างนะครับผม สาขาแรกนะฮะ ตอนเช้านะครับ ที่สาขาไทยสิริเชฟมาร์ทนะครับ ซุปเปอร์สโตร์นะฮะ ข้าวเช้านะ ส่วนข้าวเช้านะก็ใกล้จะ 9 โมงแล้วเนาะนะครับ แถวนี้นะครับ ร้านค้าอาจจะยังไม่เปิดเนาะนะครับ แล้วก็รอกินเที่ยงอย่างเดียวเลยนะฮะ เจอกันตอนว่างๆเนาะนะครับ ถ้าว่างเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่าเห็นอะไรบ้าง เจออะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ สาขานี้แหละที่ผมนะครับ ก็โอเคนะครับ Let's go เข้าไปกันเลย ตอนแรกนะครับ ผมก็จะไปสแกนนิ้วนะครับ ถ่ายรูปส่งเนาะนะครับ FC ก็จบไปสาขาแรกแล้วเนาะนะครับ คือสาขาไทยสิริ ก็ภารกิจเรียบร้อยเนาะนะครับ ก็ทำงานเรื่อยๆนะฮะ FC อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้นะฮะ พักเนาะ ตอนนี้พักนะครับ ดูองศาก่อนว่ากี่องศา ประมาณ งานมาแล้ว นี่นะ ดูแดดนี่ ดูแดดนะครับ FC ดูแดดนี่ครับ ไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะครับ มันร้อนมากนะครับ อุดรนะฮะ ผมดูข่าวนะครับ อยู่อุดรนะเนี่ยครับผม สองศพครับผม คือเป็นโรคฮีทสโตรกเนาะนะครับ ร้อน 44 องศานะครับ ฮีทสโตรก ฮีทสโตรกนะฮะ ไปแล้วนะครับ เข้างานแล้วนะครับ ผมก็พักนะครับ 1 ชั่วโมงครึ่งเนาะนะครับ FC กว่าจะเดินทางมา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนมากๆนะครับ ปฏิโตปฏิถังกะละมังถ้วยนะฮะ โอ้ เผื่อนะครับ FC คิดดูนะ พี่ๆ หรือคนที่ทำงานก่อสร้างแบบนี้เนาะ เขาจะอยู่ยังไงนะครับ เขาจะ อยู่ร่มไหมนะครับ เขาจะทำงานยังไงนะครับ ร้อนแบบนี้นะ ก็ขึ้นตึกสูงๆ ต่อเนาะนะครับ ฉาบปูน อะไรแบบนี้นะฮะ เขาจะอยู่ยังไงวะเนาะนะครับ ก็ลำบากอยู่เนาะนะครับ FC เนาะ หนักเหมือนกันนะครับ ก่อสร้างพวกนี้นะครับผม FC โอเคนะครับ เราพักผ่อนเนาะ FC นะครับ รอเข้างานนะครับ รอเข้างานบ่ายโมงครึ่งนะครับ เข้างานอีกที แล้วก็จบงานอีกสาขานี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ โอ้ ไม่ใช่ บ่าย 3 นะครับผม บ่าย 3 โมงนะครับ ตรงนะ ก็ออกไปอีกสาขาหนึ่ง ไปตลาดโพธิ์ศรีนะครับ ไปตลาดโพธิ์ศรีเนาะนะครับผม อ่ะ ก็มาอัปเดตกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ละวันนะครับ หายหน้าหายตาไปไหนนะครับ บอกเลยว่าทำงานนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะนะครับ ผมโดนด่าอีกแล้วนะฮะ FC โดนด่าทุกวันทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวก็เขาก็รำคาญนะ เขาก็จะบอกน่าจะไล่ผมออกนะ นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตพักผ่อนเนาะนะ FC แล้วจะเตรียมตัวอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีถึงเข้างานเนาะนะครับผม มาถึงสาขาที่ 3 แล้วนะครับ เสร็จไปสองสาขานะครับ ก็คือสาขาไทยสิริ แล้วก็สาขาโพธิ์ศรีนะครับ บินไผนะ แล้วก็สาขาที่ 3 นะครับ ที่ผมกำลังอยู่ก็คือสาขาตลาดโพธิ์ศรีนะครับผม ผมก็อยู่ข้างในร้านแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับเนาะ การทำงานของผมนะฮะ แต่ละวันนะครับ สาขานี้อาจจะชิลๆ หน่อยเนาะนะครับ คือสาขาที่ 1 ที่ 2 เนี่ย อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูเนาะนะครับ เพราะว่าเข้มงวดเกินนะครับ อาจจะเข้มงวดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับ สาขานี้อิสระอยู่นะครับผม ไม่เข้มงวดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้ดูวิธีการทำงานนะครับ แต่ละวันเนาะนะครับ ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ แพ็คของนะครับ จัดของนะครับ เติมของนะฮะ เติมของ ของสิ่งไหนหมดนะครับ ก็เติมเข้าไปนะครับ กำลังเติมของอยู่นะฮะ อันนี้เป็นผู้จัดการร้านนะครับ สาขาโพธิ์ศรีนะครับผม นี่นะครับ มาดู ผมก็จะพา FC เนาะนะครับ มาดูสินค้าว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ เกิด FC นะครับ อยากจะได้อยากจะซื้อนะครับผม <laughs> นะครับผม นี่
ถ่ายเจ้าเติมของ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ล็อกนะครับ
วันไหนพี่ตั๊กใส่ไหมาค่อยถ่าย
<laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ล็อกเนาะนะครับ น้ำยาขจัดห้องน้ำ พวกห้องน้ำล้างพื้น ก็จะมียี่ห้อต่างๆนะครับ นี่ โซนต่อมานะฮะ ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่
น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
ทั้งฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกอาร์ตเนาะนะครับ พวกจิ้งจกนะครับ มันก็จะเป็นพวกยากันยุงอะไร กำจัดยุงอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้ก็น้ำยาซันไลต์ล้างจานเป็นโซนนะฮะ แล้วก็เป็นมีถุงนะครับ ถุงยางนะครับ พวกเติมใส่ถุงอาหารอะไรแบบนี้ เจล ถุงขยะนะครับผม แล้วก็ตู้เครื่องดื่ม แล้วก็เช็ดชู่ กระดาษเช็ดชู่ อันนี้มาม่า อะไรแบบนี้
ไปเติมอะไรสินค้ามาม่าไว
แล้วก็พวกเครื่องครัวเนาะนะครับ ก็จะเป็นแป้งหมักนะครับ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า อันนี้นะครับ เด็ดที่สุดในร้านนะครับผม นี่เลย
หมดแต่สินค้าไอ้ของนะกะทิอะนะ
เด็ดที่สุดในร้านนะครับ อร่อยดีนะครับผม แล้วก็เลียวไทย เลียวไทยนะฮะ อร่อยดีนะครับ เด็ดที่สุดในร้านนะครับ FC นะครับ เอาไว้ทำขนม มันก็จะมี 2,000 มล. 250 มล. แล้วก็ 150 มล. 250 มล. นะฮะ แล้วก็ 1,000 มล. นะครับ ตามไซส์นะครับ ต่างๆเลย มียาดอง มี ไม่ใช่เนาะ อันนี้คือกระเทียมดองนะครับ มันก็จะมีคู่แข่งนะครับผม ที่เห็นอยู่เนาะนะฮะ นี่กระปักกระป๋องก็มีนะครับผม มีน้ำมันพืชนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็พา FC นะครับ มาดูสินค้านะครับ ในร้านนะครับ เนาะ สะดวก คล้ายๆแบบสะดวกซื้อนะฮะ เป็นร้านเชฟหมากนะครับ เชฟหมาก ร้านเชฟหมาก ตลาดโพธิ์ศรีเนาะ คาราบาวก็มีนะครับ ต่างๆ นะฮะ เยอะแยะนะครับ ของสินค้ามีเยอะแยะเลยที่จำหน่าย ก็เป็นยูโกนมเนาะนะครับ นมต่างๆ ยี่ห้อต่างๆ นี่เลยนะครับ ให้ดูให้เลือกกัน ให้เลือกซื้อกันเนาะ ก็พาดูทุกโซนแล้วใช่ไหมนะครับ เหลือโซนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไฮยีน พวกผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาว พวกดีไฮเตอร์อะไรต่างๆ ก็จะมียาย้อมผมด้วยเนาะนะฮะ นี่ ก็การทำงานของเราแบบชิวๆ สบายๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นสบู่ แชมพู ยาสีฟันนะครับผม ที่เคาน์เตอร์เนาะนะครับ FC แล้วก็จะเป็นผงซักฟอก ผงซักอะไรต่างๆ นะฮะ เปาซูเปอร์นาโนนะครับ อันนี้เป็นถังเลยนะเนี่ย เป็นถังใหญ่ๆ นะครับ สุดคุ้มเลยนะ นะครับผม แต่ละวันนะครับ การทำงานของผมนะ ก็ของหมดเนาะนะครับ ของหมดอย่างนี้นะครับ ก็จะเติมเข้านะครับ ทดแทนเนาะ เรื่อยๆ นะครับ พนักงานของเรามีพร้อมนะครับผม นะครับ อันนี้ยาเป็นเซรั่มเนาะ ครีมนวดนะครับ เนี่ย นะครับผม กำลังจะเติมของอยู่เนาะนะครับผม ก็แต่ละวันก็จะมีลูกค้านะครับ แวะเวียนเข้ามาซื้อนะฮะ เพราะข้างหน้านะครับ เป็นตลาดนะครับ สาขาตลาดโพธิ์ศรีเนาะนะครับ จะอยู่เยื้องๆ นะครับ ถนนโพธิ์ศรีนะฮะ โอเคนะครับ ชมประมาณนี้เนาะนะครับ FC เดี๋ยวรอเลิกงานนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ FC เนาะ ก็จะได้ไปประชุมนะครับ ประชุมไลฟ์สดเนาะนะครับ FC ประชุมไลฟ์สดที่สาขาเคหะนะ เอาที่เคหะเนาะ เป็นสาขาใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่นะฮะ เชฟหมาก ร้านเชฟหมากเคหะนะครับ ค้าปลีกค้าส่งนะครับ ของจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับผม โอเค เจอกันที่นู่นนะครับ สาขาเคหะนะครับผม ก็กลับมาแล้วเนาะนะฮะ หลังจากจะรอข้าวมา โอ้ นานนะฮะ ร้านนี้เขาขายดีมากเลยนะ FC นะครับผม วันนี้ก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิมนะ เอาเปิดเอาอะไรเนี่ย นะครับ ที่อุดรนะฮะ เพิ่งหยุดไปนะครับ ก็ไม่ได้ไปประชุมเนาะกับเขาเลยนะฮะ FC เพราะว่าฝนตกฟ้าร้องนะครับ ก็บรรยากาศนะฮะ ร้านหมูกระทะนะครับ FC ตรงหน้าหอก็จะมีร้านหมูกระทะนี่นะครับ บรรยากาศนะฮะ โอเค หิวข้าวแล้วนะครับ เราก็จะไปกินข้าวกันนะฮะ โอเคฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ FC ก็เหมือนเดิมนะครับ แฟนผมก็ยังไม่เลิกงานเนาะ 2 ทุ่ม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะนะครับ FC ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็เพลียมากนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์สดแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ ไลฟ์สดสักหนึ่งนะ 1 ชั่วโมงนะครับ FC ขอบคุณ